เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้สิพามาเบิ่งควายงามราคาดีเช่นเคยนะครับผมวันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่เบ้านึงนะครับอยู่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับวันนี้ทางฟาร์มเพิ่นมีควายงามมาเปิดอยู่หลายรายการเลยครับผมเดี๋ยวจะเข้าไปสอบถามนะครับว่าจะมีรายการใดแน่สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ครับผมอ่าบอกพิกัดตำแหน่งคอกเขาหน่อยครับผม
โอ้บ้านทุ่งกกทันตำบลหนองแก้วอำเภอศรีบุญเรืองครับ
จังหวัดหนองบัวลำภูเฮาเนาะ
จังหวัดหนองบัวครับ
อ่ะฝากเบอร์ไว้ก่อนครับผม
ศูนย์หกหนึ่งสองเจ็ดสองเก้าห้าห้าหกครับ
วันนี้มีหลายรายการ
นี่ครับมีหารายการครับ
อ่ะเอารายการแรกก้อนนี่เป็นควายแม่ลูกเนาะ
ควายแม่ลูกคมสามครับ
แม่ลูกโคมสามนะครับ แม่ลูกแล้วก็ลูกตัวเมียอีกสองตัว
ลูกตัวเมียสองตัวครับ
นะครับเท่ากับว่าสามตัวเป็นตัวแม่ทั้งหมดเลย
แมนครับ
แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
แม่สูงร้อยสามแปดครับ
แม่สูงร้อยสามสิบแปดนะครับผม ลูกอ่าของเพื่อนเนี่ยเป็นเพื่อนได้ลูกยกตัวครับนี่ เป็นลูกสองตัวนี่ป่ะครับผม
ลูกสองตัวครับ
ตอนที่สามยังว่างเนาะ
ครับ
แล้วก็ลูกตัวแรกของเพื่อนจักเดือนครับ ลูกสาวครับ
ลูกตัวแรกกันหกเดือนครับ
หกเดือน แล้วก็ตัวที่สองนะครับผม
สองเดือนครับ
ตัวที่สองสองเดือน
ครับ
นะครับ โคมสามนะครับ แม่สูงร้อยสามสิบแปด
ครับ
แล้วก็ลูกสาวไว้หกเดือน
แม่นครับ
กับอีกสองเดือน
ครับ
สามตัวนี่เปิดเท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทกับตอนที่เก่า
ครับต่อรองจนได้กันครับ
บ่มีตำหนิทั้งแม่ทั้งลูก
บอครับบ่มีแต่นี้ครับ
รับประกันตีนี้เนาะ
ครับ
อ่ะฝากเบอร์ก่อนครับผม
ศูนย์หกหนึ่งสองเจ็ดสองเก้าห้าห้าหก
สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับมาตอนเอานะครับ
ครับ
มาเบิ้งแม่นก้อนนะครับผมแม่สูงร้อยสามสิบแปดนะครับ เดี๋ยวค่อยจะให้เบิ้งลูกกันนะครับผมนะฮะแม่หน้าตาหนาเขาเพิ่นลำตัวดีเนาะพี่เนาะ
ครับลำตัวดี
นะฮะ เบิ้งอ่างเพิ่นเล็บดีนะครับผมเล็บดีเล็บมนสวยนะครับผู้ใดที่ว่าจะได้โคมนี่นะครับสามตัวนะครับผมเนี่ยได้ตัวเมียไปทั้งหมดเลยนะครับสี่หมื่นห้านะครับ มาเบิ้งโคมที่สองกันนะครับ อันนี้ก็เป็นโคมแม่ลูก
แม่ลูกแม่ลูกคมสามครับ
โคมสามคือกัน แม่ลูกลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียกับลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวใหญ่เพิ่นเป็นตัวเมีย
ครับ
ตัวน้อยเป็นตัวผู้
ครับ
แม่สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
แม่สูงร้อยสามสิบห้าครับ
แม่สูงร้อยสามสิบห้า
ครับ
กับลูกตัวเมียตัวใหญ่เพิ่นนี่เนาะ
ครับ
ประมาณจะเดือนครับลูกใหญ่เพิ่น
ลูกตัวใหญ่ประมาณเจ็ดเดือนแล้วครับ
เจ็ดเดือนตัวน้อยเด้อครับ
ตัวน้อยสองเดือนครับ
ตัวน้อยสองเดือนเป็นตัวผู้
ตัวผู้ครับ
เป็นลูกที่สองเพิ่นเนาะ
ลูกตัวครับ ลูกที่สองครับ
โคมสามนี่นะครับแม่สูงร้อยสามสิบห้า
ครับ
ลูกตัวเมียไว้ประมาณเจ็ดเดือน
ครับ
แล้วก็ลูกผู้สามตัวเปิดเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทกับตอนให้เก้า
ครับต่อรองจากในกันครับ
บ่มีตำหนิทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
บอครับบ่มีตำหนิครับ
อ่ะสามตัวนะครับสามหมื่นเก้านะครับผมมาเบิ่งกันนะครับแม่พันธุ์นะครับสูงร้อยสามสิบห้านะครับกับลูกน้อยไว้สองเดือนนะครับแล้วก็ตัวใหญ่เนี่ยที่เห็นเป็นตัวเมียนะครับเนี่ยเจ็ดเดือนนะครับบ่มีตำหนิทั้งสามตัวทั้งแม่ทั้งลูก
ครับมีตำหนิครับ
เดี๋ยว ให้เบิ่งรอบๆกันก้อนนะครับผมเบิ่งกกหางพุ่มหางให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ลูกชายกับอันทะดี นี่ครับ เป็นลูกของพ่อแต่มีใบครับนี่
อันของอันเก้ายอดครับ
ตัวใดครับก็ยอด
พ่อเก้ายอด
ตัวภูไหมครับ
ครับตัวผู้ครับ
ลูกชายก็ยอดเนาะ
แม่นครับ
ตัวส่วนตัวใหญ่บ่มีใบ
บอครับบ่มีไหวครับ
อ่ะนะครับผมสามตัวนี่นะครับ สามหมื่นเก้ามาตอนเอาพี่น้องครับเบิ้งหน้าตาหน้าเขาของแม่เพิ่น เล็บดีเนาะ
ครับเรียบดีครับ
อ่ะ เนี่ยจุงท่าเดินท่าย่างมาให้พี่น้องเบิ้งนะครับจุงท่าเดินทางย่างแม่เพิ่นพันนะครับ เนี่ยผู้ใดที่ว่าจะได้โคมนี่ไปนะครับสามตัวสามหมื่นเก้า เอาไปเลี้ยงพัฒนากันพี่น้องครับ แม่กับบ่มีตำหนินะครับท่าเดินท่าย่างเพิ่น ตีนใหญ่นะครับผมหน้าตาหน้าเขาของเพิ่นนะครับลำตัวดี ส่วนลูกสาวนี่อ่ะนี่ครับผม กินเก่งนะครับผมกำลังกินเก่งเจ็ดเดือนนะครับตัวนี้บ่มีใบส่วนลูกชายหันตัวน้อยนี่ลูกเก้ายอดที่ครับนี่
แม่นครับ
กระดูกดีนะพี่เนาะ
ครับ
กระดูกดีเลยนะครับผมถือว่าใจลูกมาดีนะครับผม
แม่นครับ
อ่ะนะครับสามตัวนะครับสามหมื่นเก้ามาตอนเอาพี่น้องครับ มาเบิ่งกันต่อนะครับผมอันนี้เป็นควายนี่พี่
ใครแม่สาวครับ
ควายสาวเนาะ
ครับ
ไว้ประมาณจัก ปีครับนี่
ไปสิบแปดเดือนครับ
ยังไม่ถึงสองปี
ครับ
ควายสาวบ่ถึงสองปีสูงไรไปเลยครับนี่
ร้อยสามสิบหกครับ
ร้อยสามสิบหก
ครับ
เพิ่นเป็นสายใดครับนี่
อันร้านเก้าเจริญครับ
บ่มีเอกสารบ่มีใบเนาะ
มมีครับ
บ่มีใบเป็นสายก็จะเลื่อน
ครับ
ควายสาวนะครับวัยประมาณสิบแปดเดือน
ครับ
สูงร้อยสามสิบหก
ร้อยสามสิบหกครับ
เปิดรายได้พี่
ผมเปิดไว้สองหมื่นห้าพันบาทครับ
สองหมื่นห้า
ครับ
ราคานี่ต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้ครับ
ควายมุ้ยตรงนี้
บ่มีตำหนิจักอย่างครับ
อ่ะนะครับผมไปต่อไปเลี้ยงนะครับตัวนี้นะครับผมฝากเบอร์อีกรอบนึงครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง สองเจ็ดสองเก้าห้าห้าหกครับ
อ่ะมาเบิ่งความงามของควายสาวตัวนี้กันนะครับเลี้ยงไปน้อยกะพ่อผสมเนาะ
แม่นครับ
นะครับตอนนี้ก็สูงร้อยสามสิบหกแล้ว
ครับ
อ่ะมาเบิ่งหน้าตาหน้าเขาของเพื่อนนะครับหน้าเขาเปิดดี อกปกเผาใหญ่นะครับแข้งขาดีเลยอ้างดีนะครับผม อ้างดีนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับผมเนื้อหนังดีเลยนะครับขนาดหนาแรงเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นกินเก่ง
กินเก่งครับ
นะครับหางเป็นพั่วเลยขานะครับ อ่ะมีความหนานะครับผมท้ายยกสูง นะครับบั้นท้ายสวยนะครับผม อ่ะเนี่ยผู้ใดที่ว่าตามหาควายสาวนะครับเลี้ยงไปจักน้อยก็ไปเลือกพอใส่เอาพี่น้องครับมักสายใดก็อ่ะเลือกพอใส่เอาเลยนมสีเต้าสวยๆนะครับผม มาเบิ่งด้านนี้กันนะครับขวนดีนะครับผมขวนดี เล็บดีเล็บน้อยกอดเขาในนะครับอ่ะจูงท่าเดินท่าย่างให้พี่น้องเบิ้งนะครับผมผู้ใดที่ว่าอยากได้ควายสาวไป พัฒนาสายพันธุ์กันตัวนี้นะครับผมสูงร้อยสามสิบหก
ครับสูงร้อยสามหกครับ
สองหมื่นห้า อ่ะเปิดราคาเบานะครับผมให้พี่น้องได้ไปพัฒนาต่อ นะครับเอาให้ท่านเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมมาเบิ้งกันต่อนะครับอันนี้เป็นโคมแม่ลูกนะครับ
แม่นครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับ
เพิ่งคลอดเนาะลูกเพิ่น
เพิ่งคลอดครับ
ได้ประมาณเดือนกว่า
ประมาณเดือนกว่าๆครับ
เป็นลูกที่ใดพี่
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองของพ่อได้ครับ
อัน ท้องตีนตัวครับ
เจ้าท้องตีนโตมีใบเนาะ
ครับมีใบครับ
มีใบท้องตีนโตนะครับเป็นลูกที่สองแม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูงเงินร้อยสี่สิบรับประกันร้อยสามเก้าครับ
รับประกันไม่ร้อยสามสิบเก้า
ครับ
นะครับแม่ลูกโคมนี่นะครับแม่สูงร้อยสามสิบเก้านะครับ ลูกตัวผู้ของท้องตีนโตเปิดไรนี่พี่
เปิดเปิดไว้สามหมื่นสองพันบาทครับ
สามหมื่นสองพันบาทกับตอนที่เก่า
ครับต่อรองจะได้กันครับ
บ่มีตำหนิทั้งแม่ทั้งลูก
ครับบ่มีตำหนิครับ
มาเบิ้งแม่พันธุ์กันนะครับแม่พันธุ์สูงร้อยสามสิบเก้าเนาะ
ครับร้อยสามเก้า
เพิ่นเป็นสายใดครับพี่
สายอุทัยครับ
สายอุทัยนะครับผมเนี่ยหน้าตาหน้าเขาดีเลยนะครับลำตัวยาวเล็บดีนะครับข้างไรซีขา โอ้บอกเผาใหญ่ อัตลักษณ์มีเห็นนะครับผมหน้าเขาเปิด ตีนใหญ่ดีพี่น้องครับนี่มาเบิ่งการใจลูกกันนะครับลูกไว้ประมาณเดือนกว่าเนาะพี่เนาะ
ครับ
ลูกชายของท้องตีนโตนะครับมีใบนะครับ หน้าตาหน้าเขาดีเลยนะครับผมแล้วก็ขวนดีนะครับแม่พันธุ์กับนมซีเต่าอ่ะผู้ใดที่ว่าอยากได้โคมนี่ไปพัฒนาสายพันธุ์กันนะครับแม่สูงร้อยสามสิบเก้า
ครับ
ลูกที่สองไว้ประมาณเดือนกว่า
เดือนกว่าครับ
สามหมื่นสองพันบาท
สามหมื่นสองพันบาทครับ
ต่อรองในที่เก่าเนาะ
ต่อรองจะได้กันครับ
รับประกันตำนี้
ครับ
มีรถส่งให้
มีรถรับส่งครับ
ว่าแต่คุยราคาได้
ครับ
อ่ะผู้ใดว่าอยู่ไกลอยู่ไกลกะโทรมาพูดคุยกันสำหรับโคมนี่นะครับผมมาเบิ้งโคมสุดท้ายกันนะครับที่ว่าเป็นโคมแม่ลูกนะครับผม
แม่นครับ คุยกัน
แม่ลูกลูกตัวเมียเนาะ
ลูกตัวเมียครับ
แม่พันธุ์สูงเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้า
อันลูกแรกครับ
เป็นลูกควายลูกแรกเนาะ
นั่นครับ
เป็นลูกสาวของใครครับ
ลูกสาวของก็อันพ่อเก้ายอดครับ
เจ้าเก้ายอดนะครับตัวนี้นะครับผม แม่สูงร้อย
ร้อยสามสิบห้าครับ
สามสิบห้ากับลูก แรกของเพื่อนลูกสาวไว้ประมาณจักเดือนครับ
ประมาณสองเดือนครึ่งครับ
สองเดือน ครบนี่เปิดอะไรนี่พี่
สองหมื่นห้าพันบาทครับ
สองหมื่นห้าพันบาท
ครับ
ราคานี่ต่อรองกันได้
ครับต่อรองกันได้ครับ
บ่มีตำหนิทั้งแม่ทั้งลูก
ครับบ่มีตำหนิ
อ่ะฝากเบอร์รอบนึงครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง สองเจ็ดสองเก้า ห้าห้าหกครับ
โทรมาต่อรองพูดคุยกันนะครับมาเบิ่งแม่พันธุ์กัน
แม่นครับต่อรองจะได้กันครับ
แม่พันธุ์นี่วงเขาสวยนะครับผมเป็นเขาซ่อนสวยเลยนะครับกระดานเขาดี เนื้อหนังดีอ้างดีนะครับสูงร้อยสามสิบห้านะฮะเบิ่งการใจลูกของเพิ่นอัตลักษณ์ชัดเจนขวนดีนะครับ นี่ครับเบิ่งอ่างเพิ่นเนื้อหนังดีเลยครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ นมซีเต้า นะเบิ่งทางท้ายเพิ่น นะเบิ่งอ่างเบิ่งอย่างเพิ่นครับเล็บดี มีตำหนิเนาะทั้งแม่ทั้งลูก
ครับบ่มีตำหนิครับ
นะแต่ว่าเขาสวยครับเบิ่งหน้าเขาเพิ่นนะเด่นเลยนะครับผม สาวเป็นควายลูกแรก
ลูกแรกครับ
อ่ะนะครับผมแล้วก็ลูกของเพิ่นกับอัตลักษณ์มีเห็นนะครับผม แข้งขาเล็บดีนะครับขวนคู่สองทางนะครับ ขวนหามเงินหามทองมีนะครับลูกไว้ประมาณสองเดือน โคมนี่เปิดไว้สองหมื่นหาเนาะ
ของสองหมื่นห้าพันบาทครับ
ราคานี่มาตอนเอาพี่น้องครับแล้วก็ผู้ใดที่ว่าอยู่ใกล้กับเขาเบิ่งตัวจริงกันคอกอยู่ไสครับผม
ครับ อ่าบ้านทุ่งกกทันตำบลหนองแก่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
อ่ะผู้ใดอยู่ใกล้นะครับเขามาเบิ่งตัวจริงอยู่คอกกันนะครับหรือว่าอยู่ไกลก็โทรถามค่ารถค่าส่งกัน
ครับ
มีรถส่งให้เนาะ
มีรถส่งให้ครับ
รับประกันตามนี้
รับประกันตำหนิทุกอย่างครับ
อ่ะนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายที่ติดตามรับชมกันนะครับขันมีความงามราคาดีกสิพาพี่น้องมาเบิ่งมารับชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพอเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ